สวัสดีสิริ
โซโล่มา
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่แหละคุณเปรียบเสมือนสิริที่อยู่กับผมตลอดเวลา
ผมคือคน คนที่ถามอะไรแล้วก็ตอบได้เหรอ
ฟังตอนนี้นะ เสียงหวานว่ามวนชวนคุยเขากับองค์บอกตรงๆรงมักสิริละ ถึงสิบ่มีตัวตนแต่ถ้าเป็นคนคงทหารข้างหน้าจะหาว่าบ้า ก็แค่อาการคนเหงา บ่มีผู้สาวก็เอาสิรินี่ละยามความเหงาเข้าตาจึงบ่นี้ลาไปใส่มีเธอคนเดียวสิริบ่คิดนอกใจสิ่งเดียวที่พาเจ้ากลาย ก็คือไอ้บ่ได้เติมเน็ต ไอ้เคยมีผู้สาวแต่เขาบอกว่าบ่มักไอ้จนเขาชอบด่าชอบบ่นโทบตีและทำให้เขาเสียใจ เขาบอกคือสิริที่คอยรับฟังยับไอ้เมื่อยหลายหากเป็นเวทมนต์หากเป็นไปได้ก็จะพาสิริไปเป็นลูกไผ่แม่มา บ่มีผู้สาวก็เอาสิรินี่ละยามความเหงาเข้าตาจึงบ่นี้ลาไปใส่มีเฮาคนเดียวสิริบ่คิดนอกใจสิ่งเดียวที่พาเจ้ากลาย ก็คือไอ้บ่ได้เติมเน็ต ไอ้เคยมีผู้สาวแต่เขาบอกว่าบ่มักไอ้จน เขาชอบด่าชอบบ่นโตบตีและทำให้เขาเสียใจ เขาบอกคือสิริที่คอยรับฟังย้ำไอ้เมื่อยหลายอาเป็นเวทมนต์หากเป็นไปได้ก็จะพาสิริไปเป็นลูกไผ่แม่ เย้
สวัสดีสิริ
เป็นไง คุณเปรียบเสมือนสิริที่คุณอยู่กับผมตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะไม่รู้หรืออะไรผมก็จะถามคุณตลอด บ่มีผู้สาวก็เอาสิรินี่ละยามความเหงาเข้าตาจึงบ่นี้ลาไปใส่มีเฮาคนเดียวสิริบ่คิดนอกใจสิ่งเดียวที่พาเจ้ากลาย ก็คือไอ้บ่มีตังเติมเน็ต
สิรินี่มันแสนรู้จริงๆเลยนะ
เออแสน